สร้าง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 น้องเคยเห็นสร้างละบ่สร้างโตใหญ่เบาๆสร้างมันโตใหญ่เบาๆมีดังเงาเงา
เอิ้นว่าง่วง
มีแขวไต่ง่วง
เอิ้นว่างามีหูมีตาหางเงาเงาเงา
เงาเงา
ช้างจากอีสานได้ผ่านสายตาได้ไปเรียบร้อยแล้วทีมอันดับ2พบกับช้างจากภาคเหนือ อันนี้มาจากดินแดนล้านช้าง ขอเสียงตบมือกับทีมช้างเหนือด้วย
น้อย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  จ้าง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 น้องเคยหันจ้างก็เจ้า จ้างมันตัวใหญ่แต่ว่ามีเงาเงาห้องว่างงวงมีเขี้ยวหลุมห่วงห้องว่างงามีหูมีตาหางยาว น้อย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 ปึ้ง
เย้ เอาละครับช้างเหนือก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปช้างใต้
จ้างใต้
ขอเสียงตบมือกับช้างจากดินแดนทักษิณหน่อย
3 4 ช้างช้างช้างน้องก้าวเคยเห็นจางไม้ ช้างมันตัวโตเต่าตั้ม ยาวยาวเรียกว่าง่วงปีเที่ยวตายง่วงเรียกว่า สี่หูและตาห้ายาว3 4
ปิดด้วยเสียงร้องของช้างด้วย ต่อไปภาคกลาง
อุ้ยตายแล้ว
สู้
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
3 4 3 4ฮิอา ฮิอา
อี
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบา
จมูกยาวๆดีกว่างวง
มีเขี้ยวตายง่วงหรือปางา
มีหูมีตาหางยาวฮิอาฮิอาฮิอา
เป็นความลำบากใจไม่แพ้การคัดเลือกนักล่าฝันเลยทีเดียว
ใช่จ้า
โอเคครูยังจะไม่ตัดสินเดี๋ยวครูจะเอารางวัลมาให้ในวันพฤหัส เดี๋ยวครูจะลองให้ผู้ชมที่เขาดูอยู่ SMS มาแล้วเดี๋ยว ครูจะไปดูว่า ใครมีคะแนนมากที่สุดคนดูชอบช้างของภาคไหนมากที่สุด แล้วเดี๋ยว วันพฤหัสซ้อมใหญ่เดี๋ยวครูจะเอารางวัลเข้ามามอบให้กับทีมที่ชนะเลิศแบบขอให้มหาชนตัดสินแล้วกัน ครูตัดสินใจยากเหลือเกิน ยังไม่เลิก โอเคกลับไปตรงนู้น
ถามว่าเอาอย่างจริง
เด็กๆเรียนการแสดงหรือเรียน acting เนี่ย เราได้รู้จักกับคำว่า reaction หรือยัง คุณครูสอนยัง
สอนไปแล้วครับ
reaction reaction ติดช้างอีสานมาสิ reaction คืออย่างครับ